สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เรียกได้ว่าเป็นเช้าที่สดชื่น ที่สุดของพวกเราทุกคนที่เข้ารับการกักตัวเลยนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะที่พวกเราจะได้กลับบ้านแล้ว เชื่อไหมว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับกันเลยทีเดียว ตื่นเต้น <laughs> แต่ท้ายที่สุดแล้วเช้าวันนี้เราก็มีปาท่องโก๋นะคะ ปาท่องโก๋เนี่ยที่มองเห็นว่าป้าได้เยอะๆเนี่ยเพราะน้องห้อง 315 เขาไม่ทานนะคะเลยยกให้ และน้ำเต้าหู้ที่ไม่เติมน้ำตาล ส่วนกาแฟมากันร้อนๆเลยค่ะวันนี้ ข้าวผัดไข่ไข่ดาว และที่จะลืมไม่ได้คือมะละกอสุกที่ป้าสั่งมาพิเศษ เพิ่มวิตามินในเช้าวันนี้ มาค่ะ เรามาทานอาหารเช้ากัน กินอีกแล้วจ้า อาหารกลางวันวันนี้นะคะ ไก่ผัดพริกหยวก ต้มจืดหรือแกงจืดหมูสับใส่ฟักนะคะ ขนมหวาน ข้าวเหนียวดำเผือกราดน้ำกะทินะคะ น่าทานทั้งนั้น ไม่รอแล้วนะจ๊ะ ใครจะทานกับป้าก็มาค่ะ มาทานด้วยกัน อาหารเย็นวันนี้เป็นอาหารมื้อเย็นที่ป้ารอคอยเชียว ทะเลผัดเผ็ดใส่ถั่วฝักยาว มีลูกชิ้นด้วย ซุปไก่ใส่มันฝรั่ง แตงโมสีแดงๆ คงหวานฉ่ำชื่นใจ ป้าละคืนนี้ มาค่ะ มาทานอาหารกัน ทานอาหารเสร็จก็จะได้จัดกระเป๋าอีกรอบนึง หวังว่าคืนนี้ป้าคงจะนอนหลับฝันดีนะคะ หรือจะนอนไม่หลับก็ไม่รู้ มีอาการตื่นเต้นแน่ๆเลย เพราะพรุ่งนี้จะได้กลับบ้านแล้ว มาค่ะ มาทานอาหารด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ และแล้วก็ถึงวันที่ป้ารอคอยนะคะ ครบกำหนดวันกักตัวแล้วนะคะ พรุ่งนี้เช้าก็ได้กลับบ้านแล้วจ้า เฮ้ ดีใจเป็นที่สุด ก่อนอื่นก็อยากจะพูดคุยสักเล็กน้อยนะคะสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ อยากจะกลับมาบ้านนะคะ หมายถึงประเทศไทยเนี่ยนะคะ ป้าเดินทางมาจากประเทศเยอรมนีนะคะ ขึ้นเครื่องที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ ก็ทำให้ทุกๆท่านที่จะเดินทางมาบ้านเกิดเมืองนอนของเราเนี่ย จะต้องทำการกักตัวกับรัฐบาลนะคะ ตามที่มีรายละเอียดแจ้งไปก่อนที่เราจะทำเรื่องเดินทางมานะคะ การเดินทางเนี้ยเขาไม่ได้บังคับเรานะคะ เป็นความสมัครใจของเราเองที่จะเดินทางมาเนาะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเราก็ต้องทำใจแล้วก็ยอมรับให้ได้นะคะว่าเราจะอยู่ในสภาพแบบนี้ได้ไหม ไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ คือต้องอยู่ในห้องจริงๆ เราจะทำยังไง เราจะทำอะไรได้บ้าง เพราะว่าการที่ป้ามาอยู่ที่นี่นะคะ ป้าได้ออกไปข้างนอก2ครั้ง คือลงไปตรวจโควิดเทสนะคะ คือตรวจใช้ไม้อะค่ะ ไม้ก็คล้ายๆกับก้านไม้ที่ทำเป็นสำลีปั่นหูประมาณนั้นน่ะนะคะ คือจะแหย่เข้าไปในปาก ตอนที่แหย่ไปในปากเนี่ย เราก็จะยังใช้แมสนะคะ ปิดจมูก พอปากเสร็จ ก็ดึงแมสลงมาปิดปาก แล้วเปิดจมูก แล้วก็ใช้ไม้แหย่เข้าไปในจมูกอีกทีหนึ่ง ก็จะเจ็บนิดนึงค่ะ ซึ่งทนได้ <laughs> ครั้งแรกไม่เท่าไหร่ แต่ครั้งที่สองยอมรับว่าป้าน้ำตาเล็ดเลยเจ็บจริงๆ อยากจะขอแนะนำเล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจที่จะมานะคะ ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบทานอาหารในกล่องพลาสติกเนี่ย ก็อาจจะเตรียมจานมาจากบ้าน สำหรับโรงแรมเอเชียที่ป้าอยู่เนี่ย เขาจะมีชามให้ใบหนึ่ง แล้วก็ส้อมคู่หนึ่งนะคะ ซึ่งป้าไม่ชอบทานส้อม ป้าก็เลยให้ลูกชายเอาจานมาให้ เผอิญโชคดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือลูกชายอยู่ที่พัทยา เขาก็เลยสามารถแวะเอามาให้ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงลูกชายจะอยู่ที่นี่ป้าก็ไม่สามารถเจอกันได้นะคะ แต่เราก็ไม่พลาดโอกาสนั้นเมื่อลูกเอาของมาฝากไว้ เราก็จะเจอกันทางหน้าต่างค่ะ เราจะโทรกันคุยกัน ลูกและหลานชายก็จะโบกมือให้ตรงประตูรั้วของโรงแรมค่ะ ป้าก็จะยืนอยู่ในห้อง แล้วก็จะมีเครื่องหมายหรืออาจจะใช้สีอะไรอาจจะเป็นผ้าหรือเสื้อ โบกไม้โบกมือแล้วบอกลูกว่าไอ้ที่แดงๆน่ะแม่นะย่านะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้เยี่ยมกันตรงนั้นเอง ส่วนสิ่งของที่เตรียมมาอย่างที่บอกอะคะ ถ้าไม่ชอบทาน กล่องพลาสติกเราก็เตรียมจานช้อนมาเอง และเครื่องดื่ม ได้ยินมาว่าบางโรงแรมก็จะมีเครื่องดื่มก็คือชากาแฟให้ แต่ที่พักของป้าเนี่ยไม่มีนะคะ ป้าก็เลยเอาชากับกาแฟมาจากเยอรมันด้วยค่ะ และส่วนที่สองคือในห้องป้าเนี่ยจะมีปลั๊กไฟอยู่2ที่ ซึ่งเวลาเราเล่นอินเทอร์เน็ตใช้เน็ต Wi-Fi จากโรงแรม สายไฟจากเครื่องของป้ามันจะไม่ถึง อันนี้เผื่อใครที่ต้องการความสะดวกสบายนะคะ ก็อาจจะต้องเตรียมสายไฟฟ้ามาก็คือปลั๊กนั่นแหละค่ะ เพื่อที่เราจะได้ต่อไปนั่งเล่นยาวๆ หรือจะเล่นมุมไหนของห้องก็ได้ แต่ส่วนมากมุมที่ป้านั่งเล่นนี้ก็คือประตู เพราะว่ามีความรู้สึกว่าตรงประตูเนี่ยสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันจะแรงค่ะ และต่อมาส่วนสภาพจิตใจนี้นะคะ บางคนอาจจะเครียด นอนไม่หลับ หงุดหงิด ถ่ายไม่ออก หรือมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ก็จะมีศูนย์สุขภาพจิตและหมอพยาบาลประจำอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะคะ เราสามารถโทรแล้วก็พูดคุยได้ค่ะ ส่วนศูนย์สุขภาพจิตเนี่ย เขาก็จะมีแบบสอบถามออนไลน์ให้เรานะคะ ว่าเราจะมีอาการเหล่านี้เหล่านี้ไหม เราจะโอเคไหม เรานอนได้ไหม เรากินได้ไหม ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นการบริการที่น่ารักอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถึงเจ้าหน้าที่จะสอบถามไปแล้ว บางครั้งเจ้าหน้าที่ก็ยังอาจจะโทรขึ้นมาบนห้องเพื่อจะสอบถามเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งอันนี้ไม่มีปัญหาเลย และสิ่งหนึ่งอีกที่ป้าประทับใจก็คือที่นี่นะคะ อาหารอร่อยมาก สามารถทานได้ทุกอย่างเลย ไม่มีปัญหา ทั้งที่จริงตอนแรกก็กังวลว่าจะทานได้ไหม อาหารจะร้อนไหม หรือจะมาแบบชืดๆ เราจะต้องมีปัญหาแน่ๆเลย นี่นู่นนั่น แต่พอมาถึงแล้วประทับใจค่ะ ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่โรงแรมเอเชียพัทยาไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ และข้อสุดท้าย การเดินทางกลับภูมิลำเนา อันนี้ป้าชอบใจมากเลยค่ะ รัฐบาลเตรียมรถไว้ให้เรากลับบ้านได้ เพราะฉะนั้นป้าไม่ต้องเป็นแจ๋วหอบกระโปรงกระเป๋าลุงรังไปเดินขึ้นรถประจำทางแล้วนะคะ ป้าจะมีรถไปส่งค่ะ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้จะเป็นการกลับบ้านของป้า เป็นการกลับบ้านที่รอคอยจริงๆ และป้าคงจะถึงบ้านเสียทีหลังจากแวะนุ่งบิกินี่เล่นน้ำอยู่ชายหาดพัทยานะคะ ขอให้ทุกคนที่ตัดสินใจจะมาเมืองไทย ก็ลองคิดอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าจะอยู่แบบนี้ได้ไหม ถ้าหากอยู่ไม่ได้เราก็อย่าเพิ่งมาเลยค่ะ รอเผื่อปีหน้ามันจะมีอะไรอะไรดีๆขึ้นเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆที่แวะเข้ามาดู และก็อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณรัฐบาล ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการกักตัวครั้งนี้นะคะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจจริงเลยนะคะ และส่วนป้าก็จะพยายามทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะมาแวะเยี่ยมเยียนแวะชมแวะให้กำลังใจกันอีกนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า